ค่ะการจัดงาน
ก็คือจริงๆวันนี้เป็นงานที่เราตั้งใจแจกรถยนต์ให้กับลูกค้าเราให้กับคนที่เป็นสิวที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วหายค่ะ ก็ถือเป็นการแจกครั้งใหญ่ที่สุดของแบรนด์เท่าที่เคยแจกมา แล้วก็ดีใจที่มีคนที่ใช้สินค้าเราแล้วหายแล้วหน้าดีขึ้นจริงๆจากที่ทุกคนเห็นนะคะ แล้วก็ดีใจที่มีเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ตอบตกลงเข้ามาร่วมงานเราด้วย
เห็นว่านอกเหนือจากการแจกรถในเรื่องของกิจกรรมแล้วอะค่ะยังมีการเขาเรียกว่าฉลองยอดขายด้วยแล้วก็รวมถึงเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อยากให้ช่วยพูดถึงตรงนี้ด้วยค่ะ
จริงๆเจลลี่มาร์กเนี่ยขายมานาน7 ปีแล้ว มียอดขาย มากกว่า 3 ล้านกระปุก เรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดของแบรนด์แล้วเป็นสินค้าที่คนเป็นสิวเนี่ยเหมือนที่น้องๆบอกค่ะว่า คนเป็นสิวต้องรู้จัก คนเป็นสิวต้องแนะนำใครที่ใช้แล้วหายเขาก็อยากที่จะบอกต่อกับสินค้าตัวนี้ค่อนข้างที่จะติดตลาดแล้วประมาณนึง เราก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดตัว product ใหม่ ซึ่งก็มีความพิเศษตรงที่มีคุณหมอเนี่ยที่จบปริญญาโทด้านผิวหนังโดยตรงเนี่ยเข้ามาร่วมคิดค้นสูตรด้วย แล้วก็เชื่อว่าจะยิ่งตอกย้ำคอนเซ็ปต์ของแบรนด์นั่นก็คือสิวหายไม่ต้องจ่ายแพง ได้มากขึ้นค่ะ อย่างเจลลี่มาร์กเนี่ยก็ 390 บาท อย่างแป้งพับที่เปิดตัวเมื่อกี้เนี่ย 290 บาท เรียกได้ว่าเป็น item ของคนเป็นสิวที่คนเป็นสิวจ่ายง่าย แล้วก็สิวหายได้ไม่ต้องจ่ายแพง
ความพิเศษของแป้งพับตัวนี้มันพิเศษกว่าแป้งพับในแบรนด์อื่นยังไงบ้าง
ความพิเศษจริงๆ เป็นการเปิดมิติใหม่ของแบรนด์ออนไลน์ด้วยค่ะ ที่มีการดึงคุณหมอผิวหนัง เข้ามาร่วมคิดค้นสูตร เรียกได้ว่าน้อยแบรนด์มากๆที่จะทำได้ แล้วคุณหมอเนี่ยเขาก็จะมีการสกรีน เยอะพอสมควร เรื่องของ story แบรนด์เรื่องของ story สินค้า เรื่องของสารสกัดต่างๆนู่นนี่นั่น หมายความว่าการที่คุณหมอเลือกเราเนี่ยแบรนด์เราเนี่ยตอกย้ำความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือแล้วสินค้าเนี่ยก็มีความแตกต่างตรงที่ว่าเราไม่ค่อยเห็นแป้งพับ ในแบรนด์ออนไลน์ที่จะมีคุณหมอเข้ามาดูแลแบบนี้ อันนี้ก็เป็นจุดแข็งจุดหนึ่งที่เรามองว่า ลูกค้าจะเชื่อมั่นในแป้งตัวนี้ของเรา
เอ๊ะแค่ค่ะในฐานะที่เราแบบว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายแต่งหน้าเราได้มีโอกาสทดลองแป้งตัวนี้ยังคะ
ตัวแป้งใช่ไหมคะยังเลยเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าจะบอกว่าแป้งเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่จริงๆหนูทำงานกับพี่นัทแล้วพี่นัทก็แอบบอกว่าเร็วๆนี้จะมีเซอร์ไพรส์ในงานนี้เซอร์ไพรส์อะไรวะไม่มีใครบอกหนูอะไรเงี้ยจนหนูเข้าไปส่องหน้า
ใช่
IG ของคุณแม่แล้วปรากฏว่าไปเห็นหน้าตลับแรกหนูนึกว่าเป็น cushion หรือว่าเป็นอะไรหรือเป็นแบบสำรองหรืออะไรแล้วก็ไม่รู้เราก็อ่านในแคปชั่นอ๋อเป็นแป้งรุ่นใหม่ก็แบบตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
ของเราแอบตกใจมาเพราะว่ามันน้อยมากนะที่แป้งที่แบบว่าจะช่วยแบบว่ารักษาสิวด้วย
จะบอกว่าจากประสบการณ์คนเป็นสิวหนูหาเครื่องสำอางสำหรับคนเป็นสิวยากอยู่แล้วแต่ว่างานในวันนี้ได้เปิดตัวแป้งสำหรับคนที่เป็นสิวแต่ราคา290 บาท ตกใจเรื่องของราคามากค่ะเพราะว่าปกติอะพูดตรงๆนะว่า item อะไรที่มันเกี่ยวกับคนเป็นสิวอะจะแพงแพงไปก่อนเลยอะแต่ว่าอันนี้290 บาทเองน่าใช้มาก
เรานี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็เซอร์ไพรส์มากที่พี่เอแคลร์บอกเลยในส่วนของราคา หนูก็ตกใจจริงๆว่าพี่นิมนต์เอาจริงดิ แต่ก็ตามนั้นค่ะ
แล้วในส่วนของเอแคร์อย่างที่พี่เอแคร์ได้บอกไปว่าตัวเองก็คือเป็นสิวตัวเองมีเทคนิคในการดูแลผิวหน้าตัวเองไงบ้างคะ
เทคนิคของคนเป็นสิวที่อยากจะสิวหายสำหรับหนูนะที่หนูสามารถแชร์ได้เนี่ยคือต้องทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงได้มากที่สุด สิ่งที่ทำให้ผิวของเราแข็งแรงคือการดูแลเรื่องของความชุ่มชื้น ซึ่งตัวเจลลี่มาก้าที่หนูชอบใช้เนี่ยคือหน้าหนูจะชุ่มชื้นขึ้นมาก แล้วพอหน้าชุ่มชื้นขึ้นหน้าเราก็จะมันน้อยลง พอหน้ามันน้อยลงเนี่ยหน้ามันก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ลดปัญหาการเกิดสิวได้ดีมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สำหรับหนูคิดว่าที่ต้องป้องกันมากที่สุดเลยก็คือการอุดตัน
อืม
ซึ่งวันนี้ดีใจมากๆเลยที่แป้งพี่นิมนต์เคลมมาแบบว่า
ไม่อุดตัน
อุดตันไม่อุดตันแล้วด้วยสีที่เหมาะกับคนไทยมากๆเลยก็แบบน่าลองใช้มากๆเลยค่ะ
อืม อืม
ในส่วนของตัวแป้งนี่มีกี่เฉดสีอะไรยังไงอะ
แป้งจะมีทั้งหมด3เฉดสีค่ะ จะมีสำหรับคนผิวขาว คนผิวสองสี แล้วก็คนที่ผิวสีเข้มๆค่ะ
อยากให้ฝากสินค้าตัวนี้สักนิดหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์อะไรยังไงบ้างคะ
สำหรับแป้งพับตัวนี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดขาย เป็นเปิด present ให้ดูก่อนว่าเราจะมี product ใหม่ตัวนี้ตัวนี้นะ น่าจะเริ่มขายจริงๆกันเดือนพฤศจิกาค่ะ ติดตามได้ที่ IG Lanos CO หรือเพจ Lanos เพจหลักบริษัท
โอเคค่ะเดี๋ยวขอให้สดครับ
โอเคค่ะ